วันนี้แขก VIP ของเราซึ่งเป็นเจ้าของที่แปลงคลอง 12 ซึ่งมาให้ทางทีมงานบารากัสเนี่ยขอใบอนุญาตก่อสร้างให้ ซึ่งทีมงานของเราก็ดำเนินเรื่องให้ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็อยากจะทราบความรู้สึกของลูกค้า VIP เราเนี่ย กับบริการของบารากัสนี่เป็นยังไง
ก็ดีครับบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็ คือระยะเวลาในการขอการยื่นขอก่อสร้างการรอเวลาเนี่ยกำหนดไว้3 เดือนแต่นี้ผมได้ไวมากครับได้ประมาณเดือนกับ10 วันเท่านั้นเองถือว่า เป็นตอบโจทย์ที่ดีนะคือได้เร็วมากฉะนั้นก็เลยขอบคุณทาง บาโลกัสและณที่นี้ด้วยว่าการบริการได้ดีมากฉะนั้นก็แนะนำกับท่านอื่นหรือว่าลูกค้ารายอื่นก็มาใช้บริการบาโลกัสให้มากๆนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณอ๊อดแขกไอ้ลูกค้า VIP ของเรานะฮะว่า คือบารากัสเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าคือเราไม่ได้เน้นขายที่อย่างเดียว เราเน้นขายที่แล้วก็หลังบริการหลังการขาย
ครับ ครับดูแล
นะคือเราดูแลหลังการขายคือลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ยคือสามารถโทรติดต่อเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกี่ทุ่มกี่ยาม คือทีมงานเนี่ยจะมีคนรับโทรศัพท์อยู่ตลอด
ครับผม
ต้องขอขอบคุณ คุณอ๊อดนะครับที่ใช้บริการของบารากัสเรา
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุม